สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้มาทำความรู้จักกันกับตัวละครวายร้ายน้องใหม่ที่น่าจับตามองนั่นก็คือ Punchline Punchline หรือชื่อจริงๆของเธอก็คือ Alexis K ถูกสร้างโดยคุณเจมส์ไทเนียนและคุณฮอเฮ่เฮอร์มาเนส ไอเดียในการสร้าง Punchline เนี่ยคืออยากให้มาเป็น anti harleyquinn เป็นลูกมือคนใหม่ของโจ๊กเกอร์ หากฮาร์ลีย์เป็นเหมือนนางฟ้าบองบองในจิตใต้สำนึกของโจ๊กเกอร์ Punchline ก็คือปีศาจในอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองค่ะ Punchline เธอปรากฏตัวครั้งแรกในแบทแมนเล่มที่ 89 แต่มาเป็นเพียงแค่ครึ่งหน้า หลังจากนั้นใน Hell Arisen เล่ม 3 เราจึงได้เห็นตัวเธอกันแบบจัดเต็ม ประวัติ origin ของเธอนั้นเริ่มต้นใน Punchline One Shot ค่ะ โดยเรื่องมีอยู่ว่าอเล็กซิสเธอเป็นนักเรียนที่ Snyder College เธอพบกับโจ๊กเกอร์ครั้งแรกด้วยความบังเอิญ จากการที่ไป field trip กับมหาวิทยาลัยที่สตูดิโอแห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นจังหวะที่ตอนนั้นนะคะ โจ๊กเกอร์กำลังขู่กรรโชกแล้วก็ฆ่าคนไปมากเลย เพื่อหาคนส่งสารให้กับชาวเมืองก็อตแทมผ่านทางทีวี และอเล็กซิสก็เป็นเหยื่อของโจ๊กเกอร์ จนกระทั่งแบทแมนเข้ามาช่วย หลังจากเหตุการณ์นั้นเธอก็ได้เริ่มหมกมุ่นในตัวของโจ๊กเกอร์ เชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็เพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ อเล็กซิสศึกษาค้นคว้าอาชญากรรมที่โจ๊กเกอร์เคยทำไว้ เธอหมกมุ่นแล้วก็สร้างพอดแคสต์เพื่อหวังว่าสารของเธอจะสื่อไปยังโจ๊กเกอร์ แล้วเธอก็เริ่มสร้าง costume เสื้อผ้าหน้าผมก๊อปปี้สไตล์การฆ่าของโจ๊กเกอร์นะคะ จัดการวางยาผู้คนไปเรื่อย เพื่อเรียกร้องความสนใจจากโจ๊กเกอร์ แต่ว่าตัวยาที่เธอคิดค้นขึ้นน่ะไม่ค่อยเป็นไปแบบ 100% เท่าไหร่ แล้วความพยายามของเธอก็ประสบผลสำเร็จ โจ๊กเกอร์เห็นผลงานของเธอ เขาเห็นถึงศักยภาพในตัวของอเล็กซิส มองดูแล้วรู้เลยว่าเด็กสาวคนนี้เนี่ย อนาคตวายร้ายไปได้สวยแน่ๆ อยากจะปั้นเป็นดาวร้ายเลยก็ว่าได้นะ เขาจึงสอนเธอในการทำโจ๊กเกอร์เวนอมให้ถูกวิธี หลังจากนั้นไม่นานอธิการบดีก็ได้เรียกเธอเข้าไปคุยค่ะ เนื่องด้วยว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ใส่เสื้อโจ๊กเกอร์มาได้อย่างไรนะคะ ในขณะที่บ้านเมืองตอนนี้เนี่ยไม่สงบ มีคนตาย มีการไว้อาลัยคนที่เป็นเหยื่อของพวกวายร้าย การที่อเล็กซิสทำอย่างเงี้ยมันเหมือนกับสนับสนุนพวกวายร้ายยังไงอย่างนั้น อเล็กซิสเธอก็ได้จัดการทดลองยาสูตรใหม่กับอธิการบดีทันทีเลยค่ะ เธอไม่มีความเห็นอกเห็นใจใดๆทั้งนั้น และคำพูดเด็ดของเธอเลยก็คือว่า ไม่ใช่ทุกคนนะที่เกิดมาเพื่อจะเป็นคนดี ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากมายนะคะ แค่เพราะว่าเธออยากเป็นคนร้ายนั่นเอง แค่นั้นเองนะคะ การฆ่าในครั้งนี้โจ๊กเกอร์เขาดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ อเล็กซิสได้สอบผ่านแล้วนะ ความสัมพันธ์ของเธอและโจ๊กเกอร์จะไม่เหมือนฮาร์ลีย์ควินกับโจ๊กเกอร์ค่ะ เธอจะชื่นชมโจ๊กเกอร์เหมือนเขาเป็นอาจารย์อยากร่วมงานด้วย เป็นแรงบันดาลใจเสียมากกว่า ในขณะที่ฮาร์ลีย์เนี่ยหลงรักในตัวของโจ๊กเกอร์แบบไม่สนใจอะไรเลย อเล็กซิสเธอผิดหวังกับสังคมในยุคปัจจุบัน เชื่อว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยคือผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงเมืองได้อย่างแท้จริง เธอเชื่อว่าตัวเองเนี่ยคือ punchline punchline เนี่ยคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ในมุกตลก เพราะส่วนนี้แหละที่จะทำให้ผู้คนหัวเราะได้นะคะ และสิ่งที่โจ๊กเกอร์เขาขาดไป นั่นก็คือ punchline ผู้ที่จะทำให้มุกตลกเนี่ยมันสมบูรณ์แบบ Punchline เธอไม่ใช่ลูกกระจอกที่คอยรับคำสั่งไปวันๆ แต่เธอคือคนที่คอยสนับสนุนไอเดียของโจ๊กเกอร์ มีความเป็นตัวของตัวเอง ผลงานใน Joker War ตอนนี้ที่เธอทำมาก็ได้ไปสู้กับฮาร์ลีย์ควินนะคะ ไปปาดคอกันเลยทีเดียว ยิงแคทวูแมนนะคะ ปะทะฝีมือกับแบทเกิร์ล รวมถึงช่วยโจ๊กเกอร์จัดการไนท์วิง วางยาแบทแมนก็ทำมาแล้ว ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ได้มาเล่นๆ เธอเอาจริง เมื่อเทียบกับฮาร์ลีย์ควินนะคะ เธอมีความเด็ดเดี่ยว โหดร้าย และไร้ความปราณีมากกว่านะคะ ในการเผชิญหน้ากันกับฮาร์ลีย์เนี่ย เธอได้เผยวิสัยทัศน์ของตัวเองกับโจ๊กเกอร์ให้ฮาร์ลีย์ฟังนะคะ แต่ก็โดนสวนกลับมาด้วยความจริงที่แฟนๆ ดีซีเรารู้กันมานานแล้วล่ะนะว่า ในใจของโจ๊กเกอร์เนี่ยเขามีแค่แบทแมนเท่านั้น เขาไม่ได้มีวิสัยทัศน์อะไรที่จะเปลี่ยนเมืองเปลี่ยนโลกใบนี้อะไรนะคะ น้องใหม่ในวงการอย่าง Punchline เนี่ยคิ้วขมวดเลยนะ บอกว่าเดี๋ยวได้รู้กันนะคะ Punchline เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครใหม่ที่แฟน comic จับตามองเป็นพิเศษ ทั้งข้อกังขาที่ว่าเธอจะมาแทนฮาร์ลี่ เป็นฮาร์ลี่เวอร์ชั่น 2 หรือเปล่านะ เป็นเหยื่อของโจ๊กเกอร์อีกไหม จะมีชะตากรรมแบบฮาร์ลี่หรือเปล่า กว่าที่ฮาร์ลี่เนี่ยจะหลุดจากการเป็นลูกกระจอกของโจ๊กเกอร์ได้ ก็ต้องใช้เวลานานเลยทีเดียวนะคะ ในการสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง Punchline เองก็เช่นกันนะคะ เราคงต้องมาดูผลงานของเธอกันต่อๆไปว่าจะมีวีรกรรมอะไรที่น่าประทับใจอีกบ้าง แต่ถือว่าเปิดตัวมาได้น่าสนใจเลยทีเดียว จบไปแล้วนะคะสำหรับประวัติของวายร้ายสาวคนใหม่คนนี้ Punchline ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเธอคนนี้ เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องไปลุยกับฮาร์ลีย์ควินยาวๆเลยล่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ